เราก็มาฟังเรื่องราวธรรมะที่น่าสนใจจากพระไตรปิฎกกันเนาะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของ อานิสงส์บุญที่น่าอัศจรรย์โอ้เรื่องราวน่าสนใจมากเนาะ ก็มีภาษิตที่ปรากฏอยู่ใน สุปีทิยะเถราประทานความว่า เรายินดี มีจิตโสมนัส ได้ถวายตังอันสวยงาม แด่พระพุทธเจ้าพระนามว่าติสสะ ผู้เป็นนาถาของโลกเป็นเผ่าพันธุ์พระอาทิตย์ ในกัปที่38เราได้เป็นพระราชาพระนามว่ามหารุจิ โภคสมบัติอันไพบูลย์และที่นอนมิใช่น้อยได้มีแล้วแก่เรา เรามีใจผ่องใส ได้ถวายตังแด่พระพุทธเจ้าย่อมเสวยกรรมของตน ที่ตนได้ทำไว้ดีแล้วในกาลก่อน เวลาเราทำบุญนี่บุญไม่หายไปไหนนะ ติดตามส่งผลไปทุกภพทุกชาติจนถึงชาติสุดท้ายเลยเนาะ ท่านก็อธิบายอย่างนี้ว่าผู้ที่ทำความดี ย่อมได้รับผลแห่งการกระทำนั้นดังเช่นพระอรหันต์รูปนี้ซึ่งมีนามว่าสุปีทิยะเถระท่านได้เปล่งถ้อยคำออกมาด้วยความโสมนัส ถึงผลแห่งบุญที่เกิดขึ้นจากการสร้างบุญถูกเนื้อนาบุญ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ก็เป็นอัธยาศัยของพระอรหันต์นะพอท่านบรรลุธรรมเสร็จปุ๊บนี่ ท่านก็จะระลึกชาติเลย นึกไปดูว่าเราทำบุญอะไรมาหนอ จึงได้มาเป็นพระอรหันต์คล้ายๆอย่างนั้นเนาะ พระเถระบำเพ็ญบุญกุศลมาตลอด และมีใจมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน จนมาถึงสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าติสสะ พระพุทธเจ้าพระองค์นี้นี่ก็ปรากฏชื่อ อยู่ในหลายๆที่ในพระไตรปิฎกเนาะเรื่องราวของพระองค์นี่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูเนาะ ก่อนจะลงมาเกิดพระองค์สถิตอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต ยังเป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่นั้นพระองค์ได้ตรวจดูกาลทวีปประเทศตระกูลและพุทธมารดาที่เราเรียกว่าปัญจมหาวิโลกนะ คือพระโพธิสัตว์เนี่ยจะลงมาตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้า ท่านไม่ได้อยู่ดีๆก็ลงมาเกิดนะ ท่านก็ต้องตรวจดูให้องค์ประกอบทุกอย่างเนี่ย เหมาะสมกับการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเนาะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว พระองค์ก็เสด็จลงมาเกิดในตระกูลกษัตริย์ ในกรุงเขมกะ มีพระราชบิดาพระนามว่าพระเจ้าชนะสันทะ พระราชมารดาพระนามว่าปทุมมา บังเกิดภายใต้เศวตฉัตรที่ยิ่งใหญ่โอฬาร จนกระทั่งเจริญวัยขึ้น ได้เข้าพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ทรงมีพระมเหสีพระนามว่าสุภัทธา มีพระโอรสพระองค์หนึ่งพระนามว่าอานันทะ ทรงอยู่ครองราชย์ถึง 7,000 ปี ช่วงนั้นมนุษย์มีอายุยืนถึง 100,000 ปี ช่วงมนุษย์อายุ 100,000 ปีนี่ ก็ถือว่าเป็นช่วงอายุมนุษย์ที่ยืนนานที่สุดเท่าที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะลงมาบังเกิดได้นะ คือพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ย ท่านจะเสด็จลงมาบังเกิด เมื่อมนุษย์มีอายุระหว่าง100 ปีถึง 100,000 ปีนะ วันหนึ่งพระองค์เกิดธรรมสังเวชทรงทอดพระเนตรเห็นนิมิตทั้งสี่คือคนแก่ คนเจ็บ คนตายและสมณะ บุญเก่าในตัวตักเตือนให้ออกผนวด จึงสละทุกสิ่งทุกอย่างทรงม้าออกผนวดทรงสละเพศฆราวาสแสวงหาที่บำเพ็ญเพียร จนไปเห็นต้นประดู่ต้นหนึ่งมีร่มไม้ที่งดงามร่มรื่น พระองค์ตัดสินใจนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ตรงนั้น และใช้เวลาบำเพ็ญเพียรอยู่เพียง15วันเท่านั้น ก็ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ต้นไม้ที่พระพุทธเจ้านั่งตรัสรู้ธรรมเนี่ย เราก็จะเรียกว่าต้นโพถูกไหมเอ่ย เพราะนั้นในสมัยของพระพุทธเจ้าชื่อว่าติสสะเนี่ยต้นประดู่เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าต้นโพเนาะ หลังจากตรัสรู้แล้วพระองค์เสด็จประกาศพระสัทธรรมทั่วชมพูทวีป จนกระทั่งได้พระอัครสาวกทั้งสองท่านมีนามว่า พระพรหมเทพเถระและพระอุทยเถระ มีพระสุมังคละเถระเป็นพุทธอุปถาก คู่อัครสาวิกานามว่า พระพุทธาเถรีและพระสุทัตตาเถรี มีสัมมพละอุบาสก และสิริอุบาสกเป็นคู่อัครอุปถาก มีกีสาโคตมีอุบาสิกา และอุปเสนาอุบาสิกาเป็นคู่อัครอุปถายิกา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ เวลาท่านลงมาเกิดตรัสรู้ธรรมเนี่ย ผู้ที่เคยสร้างบุญสร้างบารมีกับท่านเนี่ยก็จะลงกันมาเป็นทีมเลยนะ ในยุคนั้นผู้มีบุญทั้งหลายได้ลงมาเกิดกันมาก พระสุปีทิยะเถระได้บังเกิดในตระกูลหนึ่งในช่วงที่พระศาสนากำลังเจริญรุ่งเรืองพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แผ่ขยายไปยังชนทุกชั้น ดังนั้นท่านจึงเติบโตในท่ามกลางความรุ่งเรืองของพระสัทธรรม เมื่อเจริญวัยขึ้นท่านมีโอกาสฟังธรรมจากพระโอษฐ์เกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระบรมศาสดา รู้ซึ้งถึงคุณค่าของการสร้างบารมีจึงคิดในใจว่า นับว่าเราเป็นผู้มีโชคดีอย่างมหาศาลที่ได้เกิดมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีโอกาสฟังธรรมทั้งตัวเราเองก็มีศรัทธา มีความเลื่อมใสในพระองค์ท่าน เนื้อนาบุญผู้ประเสริฐที่สุด ในภพสามก็ยังอยู่ เราควรที่จะชิงช่วงเวลาที่ดีที่สุดนี้ ทำความดีอย่างเต็มที่ ก่อนที่จะถูกช่วงชิงโอกาสแห่งการสร้างบารมีไป อันนี้เป็นวิธีคิดของผู้มีบุญด้วยมีปัญญาด้วยนะ ไม่ปล่อยเวลาในชีวิตเนี่ยให้ผ่านไปเปล่าๆให้ผ่านไปด้วยบุญด้วยกุศลโอ้สุดยอดนะ ท่านได้คิดตลอดเวลาที่จะสร้างบุญพิเศษกับพระบรมศาสดาผู้เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลกจนกระทั่งวันหนึ่งท่านได้ไปฟังธรรมที่พระวิหาร มองเห็นพระศาสดา ประทับนั่งแสดงธรรมเหนือพุทธอาฏก็ฉุกคิดขึ้นว่า ในขณะที่พระบรมศาสดาแสดงธรรมโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ประทับนั่งบนบัลลังก์ เราควรจะเอาบุญใหญ่กับพระองค์ด้วยการถวายตั่งที่นั่งแสดงธรรม เพราะทุกๆครั้งที่พระองค์ทรงทำหน้าที่แสดงธรรม เราก็จะมีส่วนในบุญทุกครั้งไป โอ้อุบาสกท่านนี้นี่ฉลาดในการหาบุญนะ มองเห็นอะไรเป็นบุญไปหมดเลยนะ คิดดังนี้แล้วท่านไม่รอช้าเกรงว่าเวลาในมนุษย์โลกจะหมดเสียก่อน จึงรีบขวนขวายสั่งทำตั่งอันมีค่าแกะสลักลวดลายด้วยไม้มีค่ามาก ทำอย่างสละสรวยสร้างเสร็จแล้วก็น้อมถวายแด่พระศาสดา เมื่อพระบรมศาสดาทรงรับแล้ว ก็ตรัสอนุโมทนาตามพุทธประเพณี ทุกๆครั้งที่อุบาสกท่านนั้นเดินทางมาที่วัด มองเห็นพระศาสดาประทับนั่ง บนตั่งที่ตัวเองจะถวาย ก็จะบังเกิดมหาปิติทุกครั้ง รำพึงว่า เราได้สร้างบุญใหญ่กับพระศาสดา เราได้สั่งสมบุญพิเศษนี้กับเนื้อนาบุญอันเลิศโอ้สุดยอด ความปีตินี้ได้ประทับอยู่ในใจ ของอุบาสกนั้นมาตลอดอายุไข จนกระทั่งละจากโลกนี้ไป พร้อมกับมหาปิติ ในบุญที่ตนเองได้สร้างเอาไว้ โอ้อันนี้สุดยอดทำบุญทีเดียวนึกได้ตลอดปลื้มไปตลอดชีวิต อย่างนี้ได้บุญไปตลอดชีวิตเลยนะ ด้วยผลแห่งบุญนั้นทำให้ท่านเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์สมบูรณ์ด้วยทิพยสมบัติที่ไม่มีประมาณ ในกัปที่92แต่กัปนี้ท่านไม่เคยไปสู่ทุคติเลยท่องเที่ยวอยู่ในสองภูมิคือมนุษยโลกและเทวโลก ได้บังเกิดเป็นพระราชาพระนามว่ามหารุจิ แล้วทุกชาติท่านจะได้สมบัติที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ จะมีโภคสมบัติอันไพบูลย์เกิดขึ้น และจะมีที่นอนที่นั่งอันละเอียดนุ่มนวลราวกับของทิพย์บังเกิดขึ้น ท่านได้เสวยมหาสมบัติใหญ่ มาทุกภพทุกชาติ จนถึงสมัยพุทธกาลนี้บุญในตัวของท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ได้บังเกิดในตระกูลหนึ่งที่มั่งคั่ง ครั้นเจริญวัยท่านก็ออกบวชบำเพ็ญเพียรอยู่ไม่นาน ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ บนรัตนบัลลังก์ที่สัปปายะอย่างยิ่งโอ้ พระอรหันต์รูปนี้นี่เป็นตัวอย่างของผู้ที่ปฏิบัติสะดวกบรรลุเร็วโอ้ยสุดยอดนะ เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ระลึกถึงบุพกรรมที่ทำผ่านมา อันนี้เป็นอัธยาศัยของพระอรหันต์เนี่ยทุกรูปเลย เวลาท่านตรัสรู้ธรรมเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็จะระลึกชาติไปดูเลย ว่าท่านสร้างบุญสร้างบารมีมาอย่างไรเนาะ ท่านก็เกิดความโสมนัส ที่ได้ถวายตังอันวิจิตรแด่พระติสสะพุทธเจ้าผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันเลิศท่านได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ3 ครั้งครั้งที่หนึ่งพระนามว่ารุจิ ครั้งที่สองพระนามว่าอุปรุจิ และครั้งที่สามพระนามว่ามหารุจิ โภคสมบัติที่เกิดขึ้นก็ยิ่งใหญ่ ไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในกัปที่92แต่กัปนี้ชีวิตของท่านไม่เคยตกต่ำเลย นี้เป็นผลของการถวายตังเป็นพุทธบูชา ผลของบุญนี่ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเลยเนาะทำครั้งเดียว แต่ว่าใช้ได้หลายภพหลายชาติ ไปจนถึงชาติสุดท้ายเลยเนาะ เพราะนั้นพวกเราถ้ามีโอกาสเราก็ไปวัดใกล้ๆบ้านนะไปถามหลวงพี่หลวงพ่อว่าท่านต้องการอะไรขาดเหลืออะไรเอาบุญพิเศษกันเนาะ